Hi สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ หนูก็จะมา DIY ที่ฝนเล็บแมวค่ะ เราไปดูวิธีทำกันเลย
ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็มาวัดขนาดตามใจชอบได้เลยค่ะ ใครอยากได้แบบไหนก็สามารถวัดตามนั้นได้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็มาตัดตามรอยได้เลยค่ะ นี่นะคะตัดออกมาแล้วก็จะได้แบบนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วมาวัดขนาด 3.3 เซน แล้วขีดตามที่เราวัดได้เลยค่ะ วัดเสร็จแล้วเราก็มาตัดตามรอยได้เลยค่ะ นำกาวมาทาที่กระดาษลังแล้วใส่ไปในกล่องให้แน่นๆเลยค่ะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะคะ จนกว่าจะเต็มกล่องค่ะ นี่นะคะก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะที่ฝนเล็บแมว